30 วินาทีค่ะคุณเข้มพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ครับ ฝากด้วยนะครับผมละคร3เรื่อง3รสนะครับผมเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซเนี่ยก็จะเป็นละครแนวแบบ comedy มากๆนะครับผมถือว่าเป็นละครคลายเครียดนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับเรื่องนี้ก็จะชูในเรื่องของ CG นะครับผมแล้วก็มีภาพในจินตนาการของใครหลายๆคนว่ายันหรือว่าอักขระต่างๆนานาเนี่ย เป็นไงวะดีปะ
เอา 10
คือยันหรืออักขระหรือว่าการใช้พลังใช้อะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่ออกมาได้เห็นตามจินตนาการของทุกคนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
9 8 7 6
บ่วงวิมาลานะครับผมเป็นภาคต่อนะครับผมจากชั่วเวรีนะครับผมก็จะได้ปูเป้
5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ
มาเล่นด้วยนะครับมันไม่ใช่เป็นนางเอก แล้วก็ คือบ่วงวิมาลาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปถ่ายกันที่ทะเลนะครับผมแล้วก็ฉากแต่ละฉากนี่ค่อนข้างที่จะว่าโรแมนติกนะครับผมการจูบการอะไรของพี่มิกกับปูเป้เนี่ยค่อนข้างที่จะ
ไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้ามปล่อย
บทขยี้โอ้ยเห็นแล้วทุกคนจะซาบซ่าครับผมแล้วก็เขยบ้านไร่นะครับผมมันจะมาในทิศทางที่แบบว่ามีแต่ความฮาความบันเทิง
หมดแล้วหมดแล้วหมดเวลาแล้ว
ฮะ
โอ้
คุณคะถ้าคุณจะคุยยาวอย่างนี้เราต้องยกกองไปบ้านคุณแล้วค่ะ
ย แต่ว่าเข้มมีคนห่วงใยมาฝากเข้มนะแล้วเห็นตอนนี้เด็กเข้มฟิตหุ่นนะมีความห่วงใยมาถึงนะพี่เบกกี้
ครับ
ค่ะ
จะเป็นใครเขามี VTR มาฝากอ่ะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เข้มหัสวีร์ไปรายการนะอย่าเมาเยอะนะ ตอนนี้หล่อแล้วนะเหลืออย่างเดียวซิกแพคซิกแพคยังไม่มีนะจ๊ะรออยู่นะ
อ้าว สั้นๆง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้เสียงมุกดาหัวเราะเหรอ
ใช่อ่ะ จริงเหรอฮะคุณไม่มีซิกแพคเหรอฮะ
ครับ ขอบคุณพี่ต่องมากเลยนะครับผมที่เป็นห่วงผมครับ
เฮ้ยนั่นมุกดาค่ะ
เอาผมก่อน ไม่มี
หล่นค่ะหล่นไปแล้วครับหล่นไปแล้วครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไงคนสุดท้ายเขาเตรียมไว้นาน เตรียมไม่นานแล้วเตรียมไว้นานแล้วมุกเนี้ย
ซนมากๆ
เตรียมไว้
ชอบส่วนไหน บนใบหน้าตัวเองที่สุด เอาหาไหมหรือว่าเอาปกติ
ได้หมดเลยแล้วแต่คุณจะกรุณาเลยค่ะ
ตามใจ ชอบส่วนไหนในใบหน้าของตัวเองชอบตาครับสายตาตัวเอง
ทำไมถึงชอบสายตาคะ
ผมรู้สึกว่าตาผมเป็นสายตาที่มันค่อนข้างที่จะชัดมากๆเวลาที่อันนี้จริงจังแล้วนะเนี่ย
ผมฟังอยู่
สายตาชัดครับลูกกระตาตัวเองสวยครับ
ค่ะ
ชอบดวงตาครับ
งั้นคุณมองไปที่กล้องเบอร์2ให้ดิฉันทีค่ะแล้วทำตาหล่อที่สุดเพื่อส่งสายตาไปให้ใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดว่าเขาอยู่ในใจของคุณณตอนนี้